สวัสดีครับ ผมชื่อเฮงๆนะครับ ผมนอนเล่นกับแม่ในวันพักผ่อนครับ พี่เพชรเพชรอยู่บนพัดลม เนี่ยพัดลมเราก็ป้องกันดีแล้วนะคะ มีที่ครอบค่ะ หางน้องขาน้องเข้าไปไม่ได้นะคะ แม่ก็จะนอนเล่น นี่เขาไม่ชอบให้แม่ใส่แว่นเขาให้ถอดแว่น โอเค ถอดก็ถอดลูก ถอดแล้ว ถอดแล้ว ถอดแล้วครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเฮงๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆครับ เนี่ยหางานให้แม่สบายมากเลย ไม่ต้องให้ทำอะไร จุ๊บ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  รักแม่ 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 เฮงๆรักแม่เนาะโอ้ยรักแม่ลูกรักแม่ รักแม่ รักแม่ แม่ต้องอยู่ในแนวนอนค่ะ ถ้าแนวตั้งเมื่อไหร่เขาก็จะร้องออกข้างนอกเนี่ยแม่ต้องอยู่ในแนวนอนแบบเนี้ย จะทำอะไรก็ทำไปเลย ได้หมดแต่ขอให้นอน ไม่ให้นั่งนะคะ นั่งเขาจะร้องออกข้างนอก <laughs> นู่น ใช่ ที่เพชรเพชร ไซส์ขนใหญ่เลย แต่งตัวนะคะเขาแต่งตัวค่ะ เห็นไหม ขาหางเข้าไปในพัดลมไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราป้องกันไว้ที่ครอบมีที่ครอบค่ะ มีที่ครอบพัดมีที่ครอบเด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่เนี่ยนอนอยู่บนตัวแม่ แม่ก็หลับไป แม่จะหลับหรือทำอะไรได้หมดนะคะ แต่แม่ต้องนอนห้ามนั่ง นั่งเมื่อไหร่ก็จะออกข้างนอกไม่พูดให้แม่หลับ ให้แม่หลับ ไม่ให้แม่พูด คือ เขาอะค่ะ คือประมาณที่ว่าบางทีเอาปากมาจุ๊บปากเรานี่คือบางทีก็แสดงอาการหิวได้นะคะ เขาหิว เขาก็จะบอก ค่ะนี่พูดได้ด้วยนะเรียกแม่ครับก่อน แม่ครับ นี่เพิ่งให้ เขาทานทั้งวันละค่ะเมล็ดทานตะวันเมล็ด ธัญพืชนะคะทานได้ทั้งวัน แล้วก็จะมีแอปเปิลกรอบๆไว้ให้เขานะคะ ที่คอนเขาอะค่ะ จะมี เราทำคอนไว้ให้เขานะคะ ตรงนู้นก็จะมี แอปเปิลกับข้าวโพดหวานค่ะ สดๆนะคะ แล้วก็เมล็ดหวยม้วนนิดหน่อยค่ะ ไว้ให้เขาหวยม้วนกินแบบเยอะๆไม่ได้ก็จะมีน้ำดื่ม แล้วก็จะที่ใส่จานไว้ก็จะใส่จานน้ำไม่ต้อง ใส่จานให้ท่วมจานนะคะ ก็คือไม่ให้เขาเล่นน้ำเขาชอบเล่นน้ำ แล้วเขาก็จะมาเล่นกับแม่ หิวเขาก็จะบินไปกินนะคะ บินไปกินบินไปทานค่ะ ยังป้อนอาหารเหลวอยู่นะคะ A21 นะคะ ก็คือคล้ายๆซีรีแลกของเด็กนั่นแหละค่ะชนแล้วก็ ชงเสร็จแล้วก็ใส่ลิงป้อนเขา ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับนี่งานสบายของแม่ไหมล่ะ หลังจากทำงานบ้านดูดวงทำอะไรเสร็จแม่ก็จะมีเวลามาเล่นกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เหมือนเด็กนะคะ สวัสดีครับ เพชรไม่ค่อยมาใกล้แม่เลยเพชรยังไงฮะ วันเนี้ย ฟังนั่นแหละเวลาแม่พูดเขาก็ฟัง ขี่พัดลม <laughs> ค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ